สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์เนาะก็ มีการอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะ น่าจะเป็นการ์ด เห็นเขาแบบว่า รูปเหมือนจะเป็นเอสเทลหรือเปล่า เป็นเงาดำๆเหมือนมีแอปเปิลมีน่าจะเอสเทลแหละนะ คือย้อมย้อมสีมาอีกแล้วนะครับผม อะไรเนี่ย เป่ายิงฉุบนะครับผมรับ หนึ่งพัน เพชรด้วยนะใครได้เอามา โชว์หน่อยนะ <laughs> หนึ่งพัน เพชร นี่ไงเป็นสวีทเอสเทลนะครับผม สวีทเอสเทลนะครับผมเป็น เพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะครับผม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไอเทมคู่ขี้นะครับผมเติบโต อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ๋อกดคู่ขี้แล้วก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบ หกสิบสาม อย่างนี้เนาะ เมื่อเริ่มต้น turn นะครับผม แปดสิบห้า ชาร์จโล่สูงสุดหนึ่งครั้งก็คือมีโล่นะครับผม barrier เนาะ แล้วก็ เมื่อตก landmark ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย ค่าผ่านทางพื้นฐานสุ่ม เอ่อ ก็คือบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมนะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่แสดงผล เมื่อก่อสร้าง landmark ของฉัน เมื่อก่อสร้าง landmark ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ที่ต้องการของฉัน สร้างแล้วก็ warp อ๋อ หมวกนินจาเหรอ เมื่อก่อสร้าง landmark ของฉัน โอกาสสี่น่าจะคล้ายๆหมวกนินจานะ หมวกนินจา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อเขาเรียกว่า skill warp อะ warp กลับเมืองอะเนาะ ไปเหยียบนะครับผม buff อัปเกรดนะครับผม ตัวละครอีเวนต์นะครับ สองอาทิตย์ เมื่อตก landmark ของฉัน เออ ตก landmark ของฝ่าย ตรงข้ามโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่มค่าผ่านทางพื้นฐานทาสีอ๋อก็คือยึดนะฮะ คล้ายๆแปลงทาสีนะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีในแถวก็เป็นรองเท้าสีทองนะ ก็เหยียบเมืองแล้วก็เด้งไปในแถวนะครับผม ใครปิดอีเวนต์นะครับ ก็รับ สองร้อย เพชรเนาะ ใช้เป็นหมื่นนะครับผม ใช้เป็นหมื่น ปิดก็วิธีการตามหาก็ หาแอปเปิลนะครับผม มีการันตีเหรอ ถ้ามีเงาอย่างนี้สุ่มแจ็คพอตอะครับผม แปด โอ้ สี่พันนะครับ ปิดอีเวนต์ทุกคน หรือเปล่าวะ เนี่ย ทุกๆห้าสิบครั้งนะครับ ห้าสิบครั้งก็ได้หนึ่งพัน เออ หนึ่งพันนะครับ ห้า ห้าร้อย อ่า ห้าร้อยนะฮะ ก็คือประมาณ สี่พัน พอดีนะครับ หรือไม่ก็ฟุกสุ่มได้ปิดตัวนี้ไปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าไหนหายากนะ ก็น่าจะเป็นการสุ่มแจ็คพอตแหละ ดูละ นั่นนะครับ เนี่ยฮะ สุ่มแจ็คพอต ตัวนี้โหดไหมก็ไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้หรือเปล่านะครับผม เทลเนาะ เออก็ นะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า มีฮะสุ่มหาก็มีการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ นะก็มาแลกนะครับผม ก็ มีเล่นรอบนะครับผมมีได้เอเทล ด้วยนะมีการ์ดเป่ายิงฉุบมานะครับ อืมมีได้แจกอะไรไหม ก็ไม่มีนะครับก็เป็นการสุ่มแจ็คพอตนะครับผมการันตีนะครับ สี่พัน เพชรไอ้พวกการ์ดการันตีส่วนใหญ่ เอาไปก็ไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับมังกุฎออกมานะครับ เออไม่รู้ว่าอะไรหายากหาง่ายนะครับ อ่ะ สุ่มไปสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน นี่มงกุฎออกแสดงว่ามงกุฎง่ายนะครับทุกคน <laughs> แต่คือมันการันตีไงใครมีเพชรเยอะก็สุ่มไปเถอะได้แน่นอนนะครับ สี่พัน เพชรนะ อืม แต่เพชรช่วงนี้อย่าใช้คำว่าหายากนะเพชรแต่ผมบอกเลยว่าไม่มีวิธีหาครับผมถ้าคุณเล่นลีกลูกอมดาวเต็มแล้วนะครับผมคุณก็ได้นั่นน่ะเก้าร้อยเพชรหรือเท่าไหร่น่ะ เท่านั้นนะครับผมชีวิตคุณจบแล้ว แล้วแบบว่าแม่งไปเล่นโดมิโนมาก็โอ้ย ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือว่ากำไรนะครับเล่น <laughs> บางทีเล่นไปแล้วมากำไรมีอยู่ประมาณ ได้กำไรอยู่ยี่สิบเพชรเองนะเผลอขาดทุนก็มีมีวันหนึ่งขาดทุนไปร้อยเพชรนะครับ <laughs> โดมิโน โอ้โห มันไม่มีวิธีการหาเพชรนะฮะตราบใดที่เขาแบบไม่มีโกยเพชรไม่มีอะไรนะ โกยเพชรสภาพนี้ก็ไม่ได้นะฮะผ้าคลุมออกนะครับทุกคน นี่สุ่มไปประมาณจะจะห้าร้อยเพชรแล้วนะทุกคนห้าร้อยแล้วนะฮะ อ่า ก็ ขายอะไรวะ แสดงว่าไอ้นี่เหรอออกยากครับผม โอ้โห เดี๋ยว มึง A บวกมึงขาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เห็นแล้วเจ็บปวดหัวใจมากเลย มึงใช้สามชิ้นแต่มึงขายชิ้นเดียวสองร้อยเก้าสิบเก้า โอ้อย่างโง่สุ่มอย่าโลอย่า อย่างโง่ทำครับผมทุกคนเอาเอางี้ดีกว่าอย่างโง่ทำเลย นะ เออ ตัวเนี้ยเงานะฮะห้าร้อยเดี๋ยวผมผมได้หรือยังนะครับผมน่าจะถึงแล้วนะห้าร้อยเนี่ยครับผมได้เงามาแล้วฮะ ทุกคน สี่พัน อย่าลงทุน สี่พัน นะครับถ้าใครมีเพชรลงทุน สี่พัน แต่อย่าไปโง่ซื้อนะครับ ต้องใช้คำว่าโง่เลยฮะถ้าพลาดซื้อขึ้นมานะครับ ก็มีล็อกอินนะครับผมมี เล่นแผนที่วงกลมนะครับ ก็ทำภารกิจได้นะฮะ มีรับร้อยเพชรวันสุดท้ายอ่ะ เนาะ ก็โอเค ใครคือเห็นแล้วแบบเจ็บปวดมากเลยทุกคน มี ขายนะฮะยี่สิบเก้าบาท แปดสิบเก้าก็มีนะครับ โอ้ตัวนี้ได้เงาด้วยนะ เออ ได้เงาด้วยหนึ่งอันนะ ใครแบบว่าสุ่มๆไปแล้วอยากเซฟห้าร้อยเพชรนะครับ ก็มาซื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะ อ๋อ นี่สองร้อยเก้าสิบเก้านี่ ตัวตัวนี้ยังจะดีกว่ามั้ง สุ่มไป สามพัน แล้วมาซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ทุกคน นะ อืม หรือซื้อก่อนก็ได้นะ ถ้าคิดจะทำนะ เออ หรือถ้าคิดจะทำนะครับผม อืม โอ้ยเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับผม มันลบก็แค่เจ็ดหมื่นเองนะ เนาะ ชนะก็แค่สามหมื่นอย่างนี้ ยังไงก็ได้เจ็ดยังไงก็ติดลบแค่เจ็ดหมื่นนะ อาร์ พี ไม่ต้องซื้อแล้วครับทุกคน อืม โหแต่แบบว่า พี่จีสุดยอดมาก คือพี่เอาสมองส่วนไหนคิดแต่ผมอยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ยฮะ A บวก Apple น้ำเงินเนี่ยครับ อืมสองร้อยเก้าสิบเก้าพี่ เฮ้ย ผมผมไม่ไหวกับพี่จริงๆนะครับผม โอเคครับผมทุกคนก็ใครอยากทำก็เนี่ยฮะ ก็การันตีนะครับผมก็ปิดอีเวนต์แน่นอนนะสำหรับใครมีเพชร สี่พัน เพชรนะ โอเคไปแล้วครับผม